ก็สวัสดีนะครับ
ระยะ 5 เมตรฉันว่าฉันเล็งบ่พลาดถ้าบ่อยากชะตาขาดอย่าปฏิบัติเชิงชู้
ลุงแว่น Channel วันนี้ลุงแว่นนะครับมี
นี่ผัวของใครเธอน่าจะรู้อยู่ระวังเป็นศพนะหนู
พระปิดตา หลวงปู่เอี่ยม วัดหนัง พิมพ์ฐานสูงนะครับ เป็นพระในยุคต้นนะครับปีพ.ศ. ประมาณ 2470 นะครับประมาณนี้ครับ ปีประมาณ 2470 ยุคต้นๆนะครับ เป็นพระเนื้อ สำริดเงินนะครับ ดู ลักษณะองค์พระครับ จะมี เส้นนะครับบิดบิดเบี้ยวๆนะครับ